วันนี้เป็นวัน วันอะไรนะ วันนี้ตรงกับวันอะไรนะ
วันแม่
วันแม่แห่งชาตินะคะ วันที่ สิบสอง สิงหา
วันที่สิบสอง
วันนี้โรงเรียนเราไม่
วันนี้เป็นเดือนหก
ไม่หยุดเนาะ
ถ้าโรงเรียนโรงเรียนจะหยุดเมื่อไหร่ครับ
อ่า เพราะว่าวันนี้เราสอนชดเชยนะคะ
คุณครูครับวันเสาร์
เด็กๆทำอะไรนะวันนี้คะทำอะไรคะ
ตัด
ตัดอะไรคะ
ลูกวันแม่แม่วันแม่
อ่าทำกระถางดอกไม้ใช่ไหมคะ
ให้แม่ไม่ใช่ครับ
ให้แม่ใช่ไหม
ผม กำลังทำเอากลับบ้านก่อนครับ
อืม เอากลับบ้านลูก เอากลับบ้านนะคะ วันนี้ตั้งใจทำให้สวยๆนะ
เอามา
ไหน อ่าเสร็จแล้วไปเอากรรไกรมา
ครูคะพรุ่งนี้เอามาส่งไหมคะ
ไม่เอามาส่งค่ะอันนี้หนูน้องเอาไปกราบแม่เลย น้องเอาไปให้คุณมอบให้คุณแม่เลยนะคะ
คุณพ่อไม่ใช่คุณโม่
เออ
คุณโม่มันเป็นบัว
เออ เนาะคุณแม่ใครที่ยังทำงานอยู่ ก็กราบใครก่อนได้คะอ่ากราบย่ากราบยายก่อนได้
แล้วแต่ถ้าแม่มาแล้วก็
เออนั่นอาใช้กรรไกรได้ทุกคนนะคะเออ
วันนี้พี่ผมอยู่บ้านครับ
ค่ะ
อ๋อ เพราะโรงเรียนตรงนั้นอ่ะ ครูคะพี่หนูเจ็บท้องค่ะ
น่ะ เป็นอะไรคะ
กินอะไรก็ไม่รู้
โอ้เหรอคะ แบมนั่งดีๆลูก เออนั่นตัดเลย ใช้กันคะทำไมคะลูก
พี่หนูไม่สบายหนูไม่หนูไม่ได้มาโรงเรียนหนูหนูไม่กินน้ำหมาไม่สนใจเล่นนักเด็กเลย
เหรอคะ อ่า ต้องรักษาสุขภาพ วันนี้เด็กๆมาครบเลย ไม่มีใครขาดเลยเนาะ
คะตัด
ตัดตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้ตามรอย
ขึ้น
น่ะน่ะน่ะดูตัวอย่างที่คุณครูที่เอาวางบนกระดานนั่นน่ะลูกแบม เออ น่ะระบายสีให้สวยๆก่อน ระบายสีกัน
เราไปตรงนี้ไหมคะ
ระบายเลยค่ะลูก
เราไปตรงนี้
ค่ะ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  ระบายกระถางให้สวยๆก่อน
ระบายได้เป็นก้า
ระบายเสร็จแล้วใช้
ไม่
ไหน อ่า พับเสร็จแล้วพับตรงกลาง พับตรงกลางลูก พับตรงกลาง ตรงกลางมีไหน ไม่ใช่กลางตรงนี้ กลางมันอยู่ตรงนี้ลูก เนี่ย กลางตรงนี้ เนี่ย อ่า
ครูครับ
อืม
จะได้พับยังไงครับ
ไหนเอ่ย อ่า มาให้คุณครู เดี๋ยวติดกาพับกลาง พับตรงกลาง คุณครูบอกให้พับตรงกลางตรงไหน เออ พับกลางตรงนี้ ตรงเนี้ย พับครึ่ง พับครึ่ง เออ นั่นแหละ อ่า อ่า พับครึ่ง แล้วพับข้างล่างด้วยลูก พับข้างล่างนัดระวังนะ เดี๋ยวโต๊ะพังลูก นั่งดีๆลูก
ไหนอ่ะอันนี้
อ่า พับข้างล่างเลยค่ะ เออ พับ พับเข้าไปข้างใน อ่า เสร็จแล้วมาติดกาว แล้วเดี๋ยวทำดอกมะลินะคะ
แบบนั้นแหละ
อ่าเดี๋ยวมาดูว่าผลงานของเด็กจะเป็นยังไง เสร็จแล้วเอากรรไกรไปเลยลูก
โอ้ใครเองครับถูกแล้วค่ะ
น่าพับเสร็จแล้วมาเลยค่ะ
คุณครูคะ แล้วก็เอายังไงต่อครับเอา
เอากาวมาใส่ลูก เอาติดกาวแล้วทำเป็นกระถาง
ผมพับไม่